เรา Pack-a-Punch เวลสามมาเพื่อน หาปลดยากนะครับ อ้าวมีมีอีกก็ไง โอ้สองสามนัดตายเลย <laughs> พวกเราใช่ไหมเนี่ยอ้าวไม่ใช่ แล้วก็ไม่บอก นี่แน่ อ้าวด็อกเตอร์เจนเซ่นมาเขาด้วยเหรอ วิวิเชียแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ย ก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับช่อง ChakkyB ครับ อยู่กับเกม Call of Duty Modern Warfare สาม ในโหมดซอมบี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ยังอยู่กันในเนื้อเรื่องในโหมดซอมบี้อยู่นะครับ เดินทางกันมาถึง act ที่ สาม แล้วไงเพื่อนๆ act สุดท้ายแล้วนะครับ เป็น Story Mission สุดท้ายแล้วนะครับ ของโหมดซอมบี้เนาะก็ชื่อภารกิจว่าจัดการซาคาเอฟนั่นเองนะครับซาคาเอฟก็คือเป็นตัวร้ายในเนื้อเรื่องซอมบี้ใน Modern Warfare สาม นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ภารกิจก็คือให้ไปไปที่ปราการของซาคาเอฟนะครับแล้วก็ให้ทำการกวาดล้างพื้นที่ควบคุมนะครับ ก็เหมือนแบบว่าไปเคลียร์ซอมบี้ในพื้นที่นั้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็ไอภารกิจนี้มันมีของรางวัลด้วยนะครับเพื่อนๆเป็น skin Operator นะครับเป็น skin ตัวละครนั่นเองนะเพื่อนๆเป็นแบบ skin ซอมบี้นั่นเองนะครับ ก็น่าสนใจนะของรางวัลอันนี้นะครับ มันมีชื่อ skin ด้วยนะว่า นักสะสมกระดูกนะครับเพื่อนๆก็ ใครที่เล่นโหมดซอมบี้เนี่ยก็อย่าลืมมารับมาเล่นจนแบบจนแบบสุดเนื้อเรื่องเลยนะเพื่อนๆเพื่อจะได้ skin ซอมบี้อันนี้นั่นเองนะครับ โอเคก็ ของที่คิดจะเอาไปเนี่ยอุปกรณ์ที่คิดจะเอาไปในวันนี้เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าจัดเต็มเลยนะเพื่อนๆรอบนี้นะครับ คิดจะเอา Pack-a-Punch ปืนเลเวลสองเนี่ยไปสองอันนะเพื่อนๆแล้วก็เอาอีเทอร์สีทองไปเลยนะครับใส่ให้กับปืน แอล เอ็ม จี ของคิดเนาะแล้วก็ mod กระสุนระเบิดนั่นเองนะครับใส่ให้ให้กับ แอล เอ็ม จี เนาะแล้วก็รอบนี้เนี่ยคิดเอาปืน Ray Gun ไปด้วยนะเพื่อนๆเป็นแบบ ปืนประจำหมวดซอมบี้นั่นเองนะครับเป็นปืนเลเซอร์แบบยิงแบบจิ้วจิ้วอ่ะเพื่อนๆนะครับแต่ว่าปืนนี้แรงมากเพื่อนๆเดี๋ยวคิดใช้ให้ดูในเกมนะครับแล้วก็เอา perk ไปสี่ perk นะเพื่อนๆแต่ว่ามันเอาไปแค่แค่สี่ perk ไงเพราะว่ากระเป๋ามันเต็มแล้วนะครับผมแต่ว่าก่อนเริ่มภารกิจเนี่ยคิดว่าจะอัพ perk ไปให้เต็มนั่นแหละปืนด้วยนะครับคิดจะ Pack-a-Punch level สามทั้งสองกระบอกเลยนะเพื่อนๆ แล้วก็ระเบิดรองเนี่ยคิดจะเอาเป็นคาซิเมียไปนั่นเองนะครับมันเป็นระเบิดแบบต้องเก็บมาจากในเกมนะมันเซตเอาไปไม่ได้นะระเบิดเนี้ยระเบิดนี้มันเป็นเหมือนแบบ เปิดหลุมดำอ่ะเปิด black hole แล้วมันจะดูดซอมบี้เข้าไปนั่นเองนะครับอันนี้คิดเหลือมาจากเกมที่แล้วเนาะนะครับแล้วก็ระเบิด Semtex ไปนะครับแล้วก็ field upgrade เนี่ยคิดไม่ได้เอาหายตัวไปแล้วนะเพื่อนๆคิดจะเอากับดักระเบิดพลังงานไปนั่นเองเนาะคิดจะไปแบบสายบู๊เต็ม เต็มกำลังเลยเนาะรอบนี้นะครับผมแล้วก็ปืนที่คิดจะเอาไปเนี่ยเป็นปืน แอล เอ็ม จี เนาะมันมีชื่อปืนว่า Bruen MK ไนน์ นั่นเองเนาะเป็น แอล เอ็ม จี กระสุน ห้าจุดห้าหก อ่ะนั่นแหละนะเพื่อนๆ มาดูที่ของแต่งกันนะครับ แต่งไว้ประมาณนี้นะเพื่อนๆ มาดูที่ชิ้นแรกกันเป็น muzzle นะครับ คิดใส่เป็นเก็บเสียงตัวเดิมเนาะเพิ่มระยะ damage นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะบวกเก็บเสียงนะครับ แล้วก็อ่าเพิ่มเพิ่มแบบ recoil control ของปืนนั่นเองเนาะแล้วก็อ่าความเร็วกระสุนนะครับกระสุน bullet velocity นั่นเองนะครับแล้วก็เพิ่มระยะ damage นั่นเองเนาะเก็บเสียงตัวนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนบาเรลครับคิดใส่เป็นตัวแรกตัวนี้เนาะจะเพิ่ม bullet velocity นะครับแล้วก็ควบคุมแรงแรงถีบของปืนนะครับ แล้วก็คุมอาการสะบัดของปืนนั่นเองเนาะก็เป็นช่วยคุมปืน สอง อันนะครับ แล้วก็ความเร็วกระสุนเนาะ แล้วก็ under barrel ครับคิดใส่เป็นตัวเดิมนะครับเพื่อนๆ ตัวที่คิดชอบในภาคนี้เนาะ F Tag เอส พี สิบ นั่นเองเนาะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในการกันปืนส่ายนะครับ แล้วก็ช่วยคุมปืนทั้ง สาม อย่างเลยนะเพื่อนๆ แล้วก็ข้อเสียของมันเนี่ยดีดแนวตั้งนิดหน่อยเองนะเพื่อนๆ มันจะดีดแนวตั้งเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์เองนะครับผมก็ตัวเนี้ยคิดชอบที่สุดแล้วนะในภาค สาม นี้นะครับผม แล้วก็ใส่ optic ครับเหมือนเดิมเนาะคิดใส่เป็นตัวแรกเนาะโหมดซอมบี้คิดจะชอบใส่ตัวนี้เนาะเพราะว่ามันบวก aim down sight speed นั่นเองเนาะช่วยในการเล็งเร็วมากขึ้นนะครับ แล้วก็คิดเปลี่ยนสต็อกครับใส่เป็นสต็อกตัวนี้เนาะเลเวต แอล ห้าสิบหก นั่นเองเนาะเพราะว่าคิดอยากได้ไอเนี่ย aim down sight speed มากขึ้นนั่นเองเนาะเพราะว่ามันเล็งช้านิดนึงเนาะเวลาเล่น แอล เอ็ม จี นะครับก็อยากได้ความคล่องตัวเพิ่มขึ้นนะครับก็ใส่เป็นสต็อกตัวนี้นะเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับของแต่ง แอล เอ็ม จี Bruen MK ไนน์ สำหรับคิดนะครับในวันนี้เนาะ ก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าภารกิจที่ สาม เนี่ยในเนื้อเรื่องซอมบี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับจะโหดแค่ไหนเนาะคิดจัดเต็มมาเลยนะครับรอบนี้เนาะคิดไปโซโล่เหมือนเดิมนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าในเรื่องซอมบี้ใน act ที่สามเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวเชิญรับชมในเกมได้เลยไป let's go อยากเติม ซี พี ไปซื้อ bundle สวยๆ ทำยังไงดี แนะนำร้านนี้เลยครับ เติม in.th เพียงเข้ามาที่เว็บไซต์เติม in.th และเลือกมาที่เกม Call of Duty Warzone สองจุดศูนย์ พอมาถึงหน้านี้ให้เพื่อนๆ เปิดหน้าเบราว์เซอร์ขึ้นมาอีกหนึ่งหน้านะครับ เข้ามาที่เว็บไซต์ Battle dot net เลือกไปที่เกม Call of Duty Warzone สองจุดศูนย์ และเลื่อนลงมาข้างล่างหาคำว่าเติม ซี พี นะครับ และเลือกแพ็ค ซี พี ที่เพื่อนๆต้องการจะซื้อได้เลยนะครับ และกดซื้อทันที พอมาถึงหน้าข้อมูลการชำระเงินให้เลือกไปที่ Razer Gold และกดดำเนินการต่อ พอเพื่อนๆกดดำเนินการต่อจนมาถึงหน้านี้แล้วเนี่ยให้เพื่อนๆคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับผม มาใส่ที่ช่องนี้ของเว็บไซต์ได้เลยนะครับ และสำหรับลูกค้าที่เติมเกม Warzone สองจุดศูนย์ นะครับผมอย่าลืมมาใช้คูปอง ChakkyB นะครับเพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมนั่นเองเนาะ และก็กดชำระเงินได้เลยครับผม เพียงเท่านี้เนี่ย ซี พี ของเราก็เข้าทันทีเลยนะครับ สะดวกปลอดภัยไม่ต้องใช้รหัสผ่านในการเติมเลยนะครับ และทางร้านยังมีเกมอื่นๆให้เลือกเติมอีกเยอะแยะเลยนะครับ เติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยนึกถึงเติม in.th ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ โอเค ก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะครับเพื่อนๆ เกิดตรงขวาบนแน่ๆเลยว่ะเออใช่จริงๆด้วยนะครับแล้วก็ ปืน Ray Gun นั่นเองนะเพื่อนๆคิดเอาปืน Ray Gun มาด้วยนะครับในวันนี้เนาะ โคตรเท่เป็นไงเพื่อนๆ <laughs> โอเคก็เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวคิดจะทำ ทำการฟาร์มก่อนนั่นเองเนาะให้แบบมีของเยอะๆนะครับก่อนที่จะเข้าทำภารกิจนะครับเพื่อนๆโอเคไป โอเคมาเริ่มภารกิจกันเพื่อนๆ
Strike team, we've got a functional neutralizer ready to deploy.
เหมือนเดิมนะครับคิด โอ้ยโอ้ยโอ้ยเคลียร์ก่อนเหมือนเดิมนะครับคิดเอา เอาเจ้าหมาน้อยเวลสองมานะครับเพื่อนๆเก็บไปนี่ดีกว่า <laughs> เออ คิดเอาหมาน้อยเวลสองมานะเพื่อนๆแล้วก็เอา ปืนทั้งสองกระบอกไป Pack-a-Punch เป็นเลเวลสามเรียบร้อยนะครับแล้วก็ของฟาร์มที่คิดฟาร์มมาจะประมาณนี้นะเพื่อนๆดีไม่ดีคิดอาจจะต้องเสีย Juggernaut นะรอบนี้นะครับผมแล้วก็ perk คิดอัพมาหมดแล้วเนาะมีครบทั้งหมดเก้า perk แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวรอฮอมา ไม่รู้ว่าจะโหดแค่ไหนนะเพื่อนๆไอ้ Story Mission Act ที่สามนี้นะครับไม่รู้ว่าต้องไปเจออะไรบ้างนะเพื่อนๆนะ
Lay down some cover fire.
โอเคไป โอเคหมาหายตัวไปแล้วนะครับ หวังว่าจะเจอกันในภารกิจนะเจ้าหมาน้อย <laughs> โอเคมาแล้วไงเพื่อนๆ อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
Report inbound hostiles.
โอเคอยู่ช่วงนี้ของแมปนะครับอยู่แถวๆบนๆเนาะ
Plant charges and take it out.
บนๆกลางๆของเออร์ซิกสถานนะครับ
With Ravenov, Jackson and our neutralizer.
โอ้โห โอ้โหซอมบี้ให้ตายเถอะ ขนาดนี้เลยเหรอซอมบี้อ่ะ โอเคเดี๋ยวขอดูเจ้าหมาน้อยก่อนนะครับมันตามมาไหมวะ เมื่อกี้ยังไม่เห็น
Have the luxury of caution.
ยังไม่เห็นมันวาร์ปออกมาเลย
Between you and Zakhaev's stronghold.
วิคนที่ผ่านละ โอเค หมาไม่ตามมาเหรอ <laughs> แย่จัง มี snipe ด้วยนะ ได้เสียงเหมือน sniper ด้วยยิงมาด้วยนะครับ
Didn't see me coming, did you?
กับดักเยอะ
Zakhaev knows your destiny. Well, more creative with his defenses.
เราแพ้ กับพันเวลสามมาเพื่อน
What you call creative, I call a war crime.
โคตรแรงบอก เลย
Not that that's anything new.
reload ทีนึง snipe อีกตัวนึง โอเค ใช้ปืน ray gun มั้ง <laughs> โคตรแรงปืนนี้ มัน damage มันยิงได้เป็นกลุ่มอ่ะปืนเนี้ย โคตรโกง มันก็ต้องโกงแหละ <laughs> ปืนมัน
Surprise, cabrón!
หาปลดยากนะครับ อ้าวมีมีอีกก็ไง โอ้สองสามนัดตายเลย <laughs> ซอมบี้เดินติดเหรอ นี่นะ ให้ไปในนี้เหรอโอเคไป เฮ้ย
Didn't see me coming, did ya?
You fight bravely, Devil. Too bad your cause is already lost.
เฮ้ย
Whatever you take from me,
สไนเหรอ
I will take back a hundredfold.
โอเคเห็นละ โอ้ย
You're still alive. You can expect that to be a very temporary situation.
ข้างนี้มีปะ
Surprise, cabrón!
โอเค หมดยัง มี shop ด้วย ไม่งั้นจะซื้อแผ่นเก็บไว้ก่อน มีมี snipe อีก เออ เดี๋ยวก่อนเปิดเครื่องขอซื้อแผ่นให้เรียบร้อยก่อนนะ <laughs> รีปืนให้เรียบร้อยแผ่น สาม โอเคแล้วก็ วางระเบิด ไปที่อุปกรณ์ปรับสภาพวะเพื่อนๆ
Explosive armed.
ตรงไหนวะ
Airlift is nearly in position.
ตรงนู้นนะครับไป
Prepping for payload drop.
Once stripped of his enrichment capacity, Zakhaev will come after the neutralizer with everything he has.
โอ้
Zakhaev's weapons-grade Empyrean production just went up in smoke.
โอ้ย
Well done.
โอเคต่อ
Fang here. Got eyes on the package. On track for drop zone.
กับดักเยอะซะด้วย
Touching down with V I Ps, T minus one mic.
โอเคช่างมันนะ ครับไปเลย
Strike team, it is imperative Doctor Jansen's device has time to do its work.
อืม ไกลจัด
Defend it at all costs. Heads up, Merc's reinforcing by helo. Whatever you just dropped, Fletcher, these troops better fight harder than the ones who lost my enrichment facility.
Oh, for fuck's sake.
ไป
Jed, just let me do my job.
อะไรอ่ะมีฮอฮอเราหรือฮอใคร
Bird, mark. Cancel last.
ฮอเราหรือเปล่าน่าจะฮอเรานะโอเคถึงแล้วครับอุปกรณ์ปรับสภาพพวกเราใช่ไหมเนี่ยอ้าวไม่ใช่แล้วก็ไม่บอกนี่แน่โถ่เอ้ยเปิดอุปกรณ์ปรับสภาพเปิดแล้วไงต่อชี้ไปไหนอีกวะกลับไปไหนอะฮ อ
This is Fang. V I Ps are groundside and on the move to rendezvous.
Vámonos.
Don't wait
ต้องทำลายฮอเหรอหรือคุ้มกันหรือยังไงอุ้ยอุ้ย
Confirming neutralizer signal is five by five.
ได้ดิได้ดิ
Boot up sequence takes a minute. Stay alive, strike team.
มันอยู่ ไกล <laughs>
Terminate close air, locking onto the neutralizer. Take them down.
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อนเรามีปืนแรงอยู่
Activity is spiking. Something big is headed your way.
เออ <laughs> แตกอย่างไวอ้าวด็อกเตอร์เจนเซ่นมาเขาด้วยเหรอ อุ้ยอุ้ยเชียแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้ my god โอ้บอส
See that thing's mouth lighting up, take cover.
โอ้ my god หลบก่อนโอ้โหยิงไม่ค่อยเข้าเลย <laughs> ยิงไม่ค่อยเข้าเลยเพื่อนๆโอ้ยนี่ไงเปลี่ยนใช้ แอล จี ดีกว่าเพื่อนๆยิงไม่ค่อยเข้าไงไม่รู้อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โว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 ้ใจเย็นเพื่อนใจเย็น <laughs> คิดถูกไหมวะเนี่ยมาคนเดียวอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมุดดินวะมันมุดดินวะเฮ้ยแต่ดีนะมันมี shop ให้ใกล้ๆเอาไว้ซื้อของได้นะครับซื้อเกาะอะไรอย่างงี้นะโว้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  <laughs> โอ้ยซอมบี้ก็เยอะโอ้ยโอ้ยมันพ่นมันพ่นว่ะมันพ่นโอเค ว้าวว้าวว้าว เฮ้ยหมาเราปะ ได้เสียงเหมือนหมานะครับเมื่อกี้โอ้ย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  คิดถูกไหมเนี่ยมาโซโล่เนี่ย <laughs> เรามีของใช้ก็สักหน่อยวะ นี่ไงหมาเราปะใช่ใช่หมาเราจริงด้วยเพื่อน
Requesting close air. Target marked.
จัดไป มีเท่าไหร่ใส่หมดโอ้ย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  เก็บก่อนเก็บก่อน มันบันดำดินว่ะมันดำดินว่ะเพื่อน <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> ดำดินไม่พอแม่งดันเราขึ้นฟ้าเลย <laughs> เฮ้ยตังอุ้ยอุ้ย เกือบ หลบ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 ท่าไม่ดี เว้ย นี่แน่นี่แน่ อ้าว ยิงปากมันยิงปากมัน หลบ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  ซื้อแผ่นเพิ่ม มันมีป้อมปืนให้ซื้อด้วย อุ้ยอุ้ย ร้อนดิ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 
Neutralizer is still charging up.
แค่ นี้ก่อน มุดดีอีกแล้ววะ อุ้ย มันมีแผงวงจรอะแต่ว่ามันไม่มีป้อมปืนให้ใช้วานเพื่อนแย่แล้ว ว้าวว้าว <laughs> โอ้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 ย ซอมบี้นี่ เอานี่ไปล่อซอมบี้ก่อนดิ โอ้ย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 มันพ่นมันพ่น โว้โว้โว้ <laughs> ถือแผ่นเพิ่มสักหน่อย เอาไปอีก มันมดมันมดอีกแล้วอ่ะ <laughs> อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยอะไรอ่ะโอ๊ย แผ่นจะหมด เฮ้ยอะไรอ่ะไอ้พลังเนี่ย โอ๊ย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  มันเริ่มตึงว่ะมันใกล้จะตายแล้วมันเริ่มตึงไง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เอาไปกิน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย จะตายแล้วเพื่อนอีกนิดนึง เอ๊ะซอมบี้พวกนี้เนี่ย <laughs> โอ้ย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 เจครับพี่ จะตายแล้วอีกนิดนึง อุ้ย โอเค <laughs>
Doctor Jensen, wait! Jake, we've got to get out of here! This can't be happening.
Eva,
What happened?
do you not, do you not remember?
No. I thought I, I heard a voice. Something calling from the other side.
Take him to the brig. Green will get the interrogation started. No sign of Zakhaev.
He may be bloodied, but he's still breathing. Next time he sticks his head up, I'll take it off.
What about the neutralizer?
Dobbs, what's the sitrep? Give me some good news.
Mm, negative. Good initial clear on detonation, but dark ether contacts are repopulating.
Pripyat.
Also picking up an energy spike in the red zone. Never seen anything like it.
Wow. Looks like this shit show just keeps getting better and better. Everyone R T B! Looks like this op isn't gonna be over anytime soon.
Bang, Ravenov. Ready for evac.
Solid copy. Stand by. E T A two minutes.
โอเค ก็เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับ Story Mission หรือว่าเนื้อเรื่องในโหมดซอมบี้นั่นเองนะครับผมก็แนะนำว่าถ้ามีเพื่อนเนี่ยให้เล่นกับเพื่อนดีกว่านะครับ อย่าเล่นโซโล่แบบคิดเลยเนาะ <laughs> ก็กว่าจะเล่นกว่าจะโซโล่จนมาถึง act สุดท้ายภารกิจสุดท้ายใน act ที่ สาม ได้เนี่ยก็แทบจะร้องขอชีวิตกันเลยนะเพื่อนๆยากมากนะครับผมก็แต่ว่าช่วงท้ายของ cutscene ใน act ที่สามเนี่ยรู้สึกว่าจะยังมีต่อนะเพื่อนๆจะยังไม่จบแค่นี้แน่นอนนะครับก็รอดูกันต่อไปนะครับเพื่อนๆ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง ChakkyB ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมในวันนี้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ว่าจะเป็นคลิปอะไรเนาะสำหรับวันนี้คิดขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ บ๊ายบาย